ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง ผลของการเจริญพรหมวิหารแล้วเห็นความไม่เที่ยง ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับอนาคามี หน้าหนึ่งร้อย จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะ เล่มที่ยี่สิบเอ็ดหน้าที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าข้อที่หนึ่งร้อยยี่สิบหก ภิกขุทั้งหลาย บุคคลสี่จำพวกนี้มีอยู่ในโลกหาได้ในโลก สี่จำพวกเป็นอย่างไรคือ หนึ่ง บุคคลบางคนในกรณีนี้ มีจิตประกอบด้วยเมตตา แผ่ไปสู่ทิศที่หนึ่ง ทิศที่สอง ทิศที่สามทิศที่สี่ ก็เหมือนอย่างนั้น ทั้งเบื้องบนเบื้องล่างและเบื้องขวาง เธอแผ่ไปตลอดโลกทั้งสิ้น ในที่ทั้งปวง แก่สัตว์ทั้งหลาย ทั่วหน้าเสมอกัน ด้วยจิตอันประกอบด้วยเมตตา เป็นจิตไพบูลย์ ใหญ่หลวงไม่มีประมาณไม่มีเวร ไม่มีพยาบาทแล้วแลอยู่ รูปเวทนาสัญญาสังขาร และวิญญาณอันใด มีอยู่ในธรรมนั้น บุคคลนั้นพิจารณาเห็นธรรมเหล่านั้น โดยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์ เป็นโรคเป็นหัวฝีเป็นลูกศรเป็นของทนได้ยากเป็นของเบียดเบียน เป็นของไม่เชื่อฟังเป็นของต้องทำลายไป เป็นของว่าง เป็นของไม่ใช่ตน บุคคลนั้นเมื่อตายไป ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของเทวดาเหล่าสุทธาวาส ภิกขุทั้งหลายความอุบัตินี้แลไม่ทั่วไปด้วยปุถุชน อีกประการหนึ่งบุคคลบางคนในโลกนี้มีจิตประกอบด้วยกรุณา อีกประการหนึ่งบุคคลบางคนในโลกนี้มีจิตประกอบด้วยมุทิตา อีกประการหนึ่งบุคคลบางคนในโลกนี้ มีจิตประกอบด้วยอุเบกขา แผ่ไปสู่ทิศที่หนึ่งทิศที่สองทิศที่สามทิศที่สี่ ก็เหมือนอย่างนั้นทั้งเบื้องบนเบื้องล่าง และเบื้องขวางเธอแผ่ไปตลอดโลกทั้งสิ้นในที่ทั้งปวงแก่สัตว์ทั้งหลายทั่วหน้าเสมอกัน ด้วยจิตอันประกอบ ด้วยอุเบกขาเป็นจิตไพบูลย์ใหญ่หลวงไม่มีประมาณไม่มีเวรไม่มีพยาบาทแล้วแลอยู่ รูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณอันใด มีอยู่ในธรรมนั้นบุคคลนั้นพิจารณาเห็นธรรมเหล่านั้นโดยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นดั่งโรคเป็นหัวฝีเป็นลูกศรเป็นของทนได้ยาก เป็นของเบียดเบียนเป็นของไม่เชื่อฟัง เป็นของต้องแตกทำลายไปเป็นของว่างเปล่าเป็นของไม่ใช่ตน บุคคลนั้นเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของเทวดาเหล่าสุทธาวาส ภิกขุทั้งหลายความอุบัตินี้แลไม่ทั่วไปด้วยปุถุชน ภิกขุทั้งหลายบุคคลสี่จำพวกนี้แลมีอยู่ในโลกหาได้ในโลก